สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการเล่นเพลงเก่านะครับก็ไม่เจอกันหลายวันเลยนะครับผมก็วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเริ่มจากเพลงแรกเลยครับเพลงแม่วงเล็บภาคสองนะครับผมของหนุ่มกะลานะครับถ้าบอกกะลาเฉยๆอาจจะงงนะครับกะลาไหนแต่ถ้าเกิดบอกหนุ่มกะลาแล้วก็ รู้จักทันทีนึกออกทันทีเลยนะครับผมอ่าจากอัลบั้ม นอกคอกครับ โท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 อภิโทอภิถังกะละมังตั้งเดไอคิวก็โอเคเกเรก็ไม่ใช่ทำไมทำไมอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องอ่านเช้าอ่านเย็นอ่านตอนไหนก็ไม่เห็นจะเตื้อง เป็นเรื่อง เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องแน่ๆโอ้ยแย่อันยังไงก็จำไม่ได้ไม่รู้อะไรมากวนประสาทคำนวณเคมีชีวะท่องกันจะจะก็ยังจำสูตรพลาด จู่ๆก็มีเสียงหนังเกมโชว์เพลงดังเข้ามาเป็นคู่กัน เล่นเกมจำได้ช็อตแต่อ่านหนังสือผมช็อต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  ให้ตอบเข้ามาอีกแล้วใจคอมันแป้วส่อแววถูกโห ก็ส่งตลาดพี่ป้านะอ่ะก็หาว่าผมโง่ นี่สอบเรื่องแม่บอกจะให้เลี้ยงให้ผมเติบโต อดให้อดข้าวอดนมอดกินขนมแล้วจับผมลามโซ่แม่ แม่บอกว่าสอบผ่านเทอมนี้แม่จะซื้อซีดีเครื่องใหม่ให้ผม เอารองเท้านาฬิกาเสื้อผงเสื้อผ้าก็จะตามใจผมรางวัลที่แม่จะให้ผมคงจะได้ถ้าแม่ช่วยผม ตอนนี้ผมอ่านหนังสืออยู่แต่ทีวีที่แม่ดูนะมันหนวกหูผมแม่ แม่ แม่ปิดทีวีหน่อยแม่ แม่ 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 แม่ แม่ปิดทีวีหน่อยแม่